สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเพียงพรหมคงชัย อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับสี่ เลขที่ยี่สิบเจ็ด วันนี้หนูจะมาทำเครื่องดนตรีประกอบจังหวะค่ะ มีชื่อว่าลูกแซ็คค่ะ อุปกรณ์ในการทำนะคะ มี หนึ่ง ขวดน้ำค่ะ สอง ลูกปัดค่ะ สาม ปลอกขวดน้ำค่ะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆไม่มีนะคะ ก็ใช้เป็นถุงเท้าเก่าๆก็ได้ค่ะ อันนี้เป็นปลอกขวดน้ำที่ไม่ใช้แล้วนะคะ วิธีการทำนะคะ เราก็เอาขวดน้ำนะคะ แล้วก็ เปิดฝาแล้วก็เอามาใส่ ลูกปัดนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ปิดฝาค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ เราก็เอาปลอกนะคะ ที่เราเตรียมไว้ตั้งแต่แรกมาใส่นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีเล่นกันเลยค่ะ เรามาดูวิธีการเล่นกันเลยค่ะ นอกจากได้ยินเสียงไพเราะแล้วนะคะ ยังยังมีความสวยงามด้วยค่ะเห็นลูก เพื่อนๆสามารถทำเครื่องดนตรีประกอบจังหวะแบบลูกแซกได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ ก็จบการ ทำเครื่องดนตรีเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ